มาพี่น้องค่ะ กินผลไม้รวมน้ำยายน้อย แซ่บๆกันเลยจ้ามังคุดค่ะขาวโบ๊ะ อืม เคี่ยวทั้งเม็ดเลย เงาะ ลิ้นจี่ค่ะพี่น้องค่ะ ลิ้นจี่หน่วยใหญ่ๆขาวๆสีเพิ่นเป็นสีนี้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นบ่ได้เน่าเด้อ เพิ่นบ่ได้เน่าเด้อค่ะสีเพิ่นเป็นสีนี้